ครับก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับท่าน คณะกรรมการสถานศึกษา ท่านผู้นำศาสนาท่านผู้นำชุมชน ตลอดผู้ปกครองตลอดจนถึงผู้ที่เกี่ยวข้องทางการศึกษา ครับที่ผ่านมาก็ต้องขอขอบคุณทาง ผู้ที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาไม่ว่าจะเป็นคณะกรรมการสถานศึกษาผู้ปกครอง คณะครูทุกท่านครับที่ได้ให้ความร่วมมือในการดูแลในช่วงที่ผ่านมาก่อนที่จะเปิดภาคเรียนอย่างเป็นทางการ วันนี้ในวันที่ 14 มิถุนายน 2564 ซึ่งทุกคนก็ทราบดีอยู่แล้วครับว่าในสถานการณ์ภาวะปัจจุบัน โรคระบาดโควิด -19 ที่เราพูดง่ายๆนะครับก็ระบาดไปทั่ว ประเทศไทยก็ทำให้การจัดการศึกษาของเราเนี่ย จำเป็นที่จะต้องหาแนวทางหลายๆแนวทาง ซึ่งที่ผมจะพูดในวันนี้ก็คือ ก็เป็นเรื่องของการจัดการเรียนการสอน ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานราธิวาสเขต 2 ซึ่งเป็นนโยบายมาจากทางกระทรวงศึกษาธิการผ่านทางสพฐ.แล้วก็ผ่านมาทางเขตพื้นที่ก็ได้สั่งการมายังโรงเรียนใน เขต 2 ของเรา ก็ในช่วงวันที่ 14 มิถุนายน 2564 ถึงวันที่ 28 มิถุนายน 2564 การจัดการเรียนการสอนนั้นนักเรียนครับไม่ต้องมาเรียนที่โรงเรียน แต่ ทางโรงเรียนจะต้องมีกิจกรรม ที่จะให้นักเรียนต้องได้เรียนทุกคน ก็คืออย่างเช่นที่เราทราบกันนะครับการเรียนการสอนแบบออนไลน์ on-site on hand on demand อะไรต่างๆเหล่านี้ซึ่งทางโรงเรียนบ้านโคกตาของเรานั้นก็ได้เลือก ในการเรียนการสอนแบบออนไลน์กับ on hand ซึ่งขอทำความเข้าใจกับทางผู้ปกครองนะครับว่า ออนไลน์นั้นมันก็ผ่านในทางอินเทอร์เน็ตบ้างอะไรบ้างแต่ ผู้ปกครองไม่จำเป็นนะครับที่ว่าจะต้องไปหาซื้อเครื่องมือสื่อสารอะไร ที่ให้มันยุ่งยากให้มันสิ้นเปลือง ในภาวะเศรษฐกิจเช่นนี้ซึ่งถ้าใครไม่มีโทรศัพท์มือถือไม่มี เครื่องมือสื่อสารต่างๆอะไรก็แล้วแต่ก็ สามารถที่จะไป ดูที่บ้านของเพื่อนก็ได้หรือไม่ก็ติดต่อประสานงานมาทางที่คุณครูประจำชั้นนะครับคุณครูประจำชั้นจะเป็นผู้ดูแล ถ้ามีปัญหาอะไรต่างๆก็ผ่านจากคุณครูประจำชั้นก็ผ่านมาทางผู้บริหารโรงเรียนของเรา ซึ่งเราก็จะมี <coughs> หัวหน้าฝ่ายต่างๆหัวหน้าสายชั้นหัวหน้างานแล้วก็เราก็จะขึ้นมาอีกเราก็จะมีรองผู้อำนวยการสถานศึกษา แล้วก็มาถึงผู้อำนวยการสถานศึกษา นะครับในที่นี้ทางโรงเรียนเนี่ยพร้อมครับที่จะรับฟังปัญหาอะไรต่างๆสัปดาห์นี้เราก็ถือว่าเป็นสัปดาห์แรกในการเรียนการสอนแบบออนไลน์ซึ่งคุณครูประจำชั้นประจำวิชาก็จะได้ นำเนื้อหาต่างๆนะครับซึ่ง คิดว่าหลายๆวันที่ผ่านมาเนี่ยนักเรียนของเราก็ได้ห่าง ตำรับตำราไปบ้าง หรือบางคนก็อาจจะไปเรียนพิเศษบ้างอะไรบ้าง สัปดาห์นี้เราก็จะเริ่มการเรียนการสอนแบบเบาๆนะครับแบบทบทวนให้นักเรียนได้รู้จัก สนิทสนมกับคุณครูไม่แน่นะครับว่าคุณครูหรือผู้ปกครองอาจจะลืมหน้าคุณครูไปบ้างแล้วก็ได้นะครับหรือลืมหน้าผู้อำนวยการโรงเรียนไปแล้วก็เป็นไปได้ นะครับเพราะฉะนั้น ก็เรื่องสำคัญนะครับก็เรื่องการจัดการเรียนการสอนนี่ก็ ให้ผู้ปกครองประสานโดยตรงเลยครับกับทางคุณครูประจำชั้น เรื่องสำคัญต่อไปครับที่จะนำเรียนนะครับ ก็ในช่วงนี้อาหารกลางวันเราก็ยังมีจัดให้ปกตินะครับแต่ไม่ได้หมายความว่าให้นักเรียนมา รับประทานที่โรงเรียน ทางนโยบายของ มหาดไทยและกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยก็จะมีมติให้นักเรียน ได้รับเงินไปคนละ20 บาทต่อ1วันซึ่งการเบิกจ่ายนั้น ชัดเจนนะครับให้เบิกจ่ายเดือนละ1ครั้งนะครับก็ผู้ปกครองท่านไหน ที่ว่าสงสัยอะไรไงก็สอบถามได้นะครับส่วนเรื่องอาหารเสริมนมนะครับอาหารเสริมนม ก็ทางโรงเรียนพยายามจะ ให้เป็นนมกล่องนะครับเพื่อแจกจ่ายให้พวกเราได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็ในเรื่องของที่เกี่ยวข้องกับพวกเรานะครับเพราะฉะนั้นสิ่งไหนที่ ประหยัดได้นะครับผู้ปกครองทางโรงเรียนเนี่ย ก็ทราบถึงสภาพปัญหานะครับในช่วงของโรคระบาดแบบนี้ เพราะฉะนั้นอันไหนที่ว่า ประหยัดได้ก็ประหยัดนะครับอุปกรณ์การเรียนต่างๆเราก็แจกนะครับ เสื้อผ้าบางสิ่งบางอย่างประสานนะครับประสานว่าจะเป็นต้องใช้ไหมจำเป็นต้องไปซื้อไหม นะครับ พวกเสื้อผ้ารองเท้าถุงเท้าเนี่ยครับแต่บางคนก็ไปซื้อแล้วเนี่ยบางทีเราก็จะไปคืนที่ร้านก็ไม่ได้ แต่ก็ขอให้มีเอาไว้นะครับเพราะว่าหลังจากวันที่28เป็นต้นไปเนี่ย ทางจังหวัดเนี่ยก็จะประเมินอีกครั้งหนึ่งว่าสถานการณ์ของโรคเป็นยังไง ถ้ากลับคืนสู่ภาวะปกตินักเรียนก็ได้มาเรียนที่โรงเรียนตามปกติ ก็คิดว่าผู้ปกครองก็คงจะเหนื่อยนะครับเหนื่อยกับที่ว่า ลูกๆต้องอยู่บ้านต้อง ค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มขึ้น ครับก็นักเรียนหลายๆคนนะครับก็ฝากไปทางผู้ปกครองว่าอย่าปล่อยปละละเลยนักเรียนให้มากนักนะครับเพราะว่าต่อไปเนี่ย เราย่างเข้าสู่หน้าฝน เรื่องนักเรียนเนี่ยเรื่องสำคัญสำคัญก็คือเรื่องความปลอดภัยของนักเรียน นักเรียนไปเล่นน้ำบ้างไปอะไรบ้างเนี่ยไปหาปลาบ้างอะไรบ้างเนี่ยก็จะเกิดอุบัติเหตุในเรื่องที่ไม่คาดฝัน จะเกิดขึ้นได้ก็ด้วยความเป็นห่วงนะครับเป็นห่วงของทางโรงเรียนบ้านโคกตาของเราก็อยากฝากไปถึงผู้ปกครอง นะครับไม่ว่าอะไรต่างๆแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับกลัวจริงๆนะครับนักเรียนเนี่ย <coughs> เมื่อถึงเวลาได้มาโรงเรียนจริงๆเนี่ย ก็เรื่องหนึ่งนะครับที่จะเห็นได้ชัดเลยว่าความเปลี่ยนแปลงของนักเรียนที่จะเกิดขึ้นก็คือเมื่อนักเรียนอยู่บ้านนี่ ก็ฝากถึงผู้ปกครองในเรื่องของทรงผมนะครับทรงผม ครับก็ให้ดูแลนะครับดูแลโดยเฉพาะนักเรียนผู้ชายนี่ถ้าไว้ผมยาวไปอะไรไปนี่ก็จะกลายเป็นวัยรุ่นไปซะอีกแล้วพอมาโรงเรียนนี่ก็กลัวนักเรียนจะเบื่อ อยู่เป็นอิสระเพราะฉะนั้นความจำเป็นนะครับบางครั้งผู้ปกครองเนี่ยต้องไปทำงานนอกบ้าน แล้วปล่อยให้ลูกๆเนี่ยอยู่ที่บ้านเราจะทำยังไง เพราะฉะนั้นปัญหาต่างๆเนี่ย <coughs> ก็เราไม่ได้แก้ไขให้จบได้ภายในวันเดียว แต่เราสามารถที่จะค่อยเป็นค่อยไป ก็ขอฝากถึงผู้ปกครองในเรื่องนี้นะครับก็ คิดว่านะครับคิดว่าในเรื่องสำคัญสำคัญที่อยากจะพบกับผู้ปกครองเพราะว่าทางโรงเรียนนั้นมีความจำเป็นจริงๆนะครับที่ไม่ได้ประชุมผู้ปกครองโดยตรงโดยทั้งหมดเหมือนกับหลายๆปีที่ผ่านมาก็ด้วยภาวะวิกฤตทางโรคระบาดแบบนี้ก็เลยจริงแล้วทางโรงเรียนนี่ก็อยากจะพบกับผู้ปกครองนะครับที่ผ่านมาเราก็ได้จัดเป็นชั้นๆไปนะครับเป็นชั้นๆไปแต่ว่าบางครั้งการสื่อสารของเราเนี่ย อาจจะ ไม่ 100% เพราะก็ยังมีครับว่าผู้ปกครองบางคนก็ยังถามอีกนะครับว่าครู พรุ่งนี้เปิดเรียนไหมก็หมายถึงว่าวันที่14คือวันนี้ครับก็เป็นคำถามที่เจอบ่อยมากครูเรียนออนไลน์ไหม ครูจะเรียนแบบไหนก็เป็นคำถามที่เราเจอกันบ่อยๆนะครับเพราะนั้นวันนี้ <coughs> เดี๋ยวถ้ายังไม่ชัดเจนเดี๋ยวจะมีท่านรองทั้งสองคนก็จะมาพบกับ ทางผู้ปกครองคณะกรรมการสถานศึกษาและผู้เกี่ยวข้อง กับการจัดการศึกษาครับสำหรับวันนี้ผมก็คงจะ นำเรียนผู้ปกครองแล้วก็ขอพบผู้ปกครองเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ เรียนคณะกรรมการสถานศึกษา คณะคุณครูและผู้ปกครองทุกท่านนะคะ วันนี้เป็นโอกาสดีนะคะที่เราได้มาพบปะกันนะคะ ดิฉันนางอารินดาตอหะนะคะ รองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโคกตานะคะ วันนี้ดิฉันจะมาชี้แจงเกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนบ้านโคกตาของเรานะคะว่าในช่วง การเกิดโรคระบาดเนี่ยโรงเรียนของเรามีวิธีการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบใดบ้างนะคะ จากที่เราได้ทราบกันแล้วนะคะว่า โรงเรียนหยุดได้นะคะ แต่การเรียนรู้หยุดไม่ได้ ทางโรงเรียนของเรานะคะ ก็เลยตระหนักแล้วก็เห็นถึงความสำคัญของการจัดการเรียนรู้นะคะ จากนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานราธิวาสเขต 2 ของเรานะคะ ว่า ในวันที่ 14 มิถุนายนเนี่ยโรงเรียนของเรานะคะจะต้อง เลื่อนการมาโรงเรียนของนักเรียน แบบออนไซต์นะคะ แต่ว่าเปลี่ยนรูปแบบการจัดการเรียนเป็นการเรียนรู้แบบออนไลน์ on demand on hand หรือว่ารูปแบบอื่นๆที่เหมาะสมตามบริบทของโรงเรียนนะคะ ทางโรงเรียนของเรานะคะก็เลยมีวิธีการจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับปฐมวัยนะคะจนถึงระดับประถมศึกษาเนี่ยใน 2 รูปแบบด้วยกันนะคะ ก็คือการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์นะคะ ควบคู่กับการจัดการเรียนการสอนแบบ on hand นะคะ การจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ของเรานะคะ จะใช้วิธีการอัดเป็นคลิปวิดีโอนะคะ เพื่อให้นักเรียนแล้วก็ผู้ปกครองสามารถได้ดูการจัดการเรียนการสอนย้อนหลังได้นะคะ แล้วก็ ด้วยเหตุผลนะคะที่ผู้ปกครองนะคะมีภาระงานนะคะ จะต้องออกไปทำงานนะคะ ไม่สามารถที่จะดูแลลูกๆของเราได้ตลอดเวลานะคะ ก็เลย เป็นที่มาในการจัดทำเป็นคลิปวิดีโอนะคะ อีกทั้งนะคะการจัดทำเป็นคลิปวิดีโอนะคะ นักเรียนเมื่อไม่เข้าใจบทเรียนนะคะ ก็ยังสามารถดูย้อนหลังแล้วก็ดูซ้ำๆได้นะคะ ทางโรงเรียนนะคะจะออกเป็นตารางการจัดการเรียนการสอนออนไลน์นะคะ ซึ่งการจัดการเรียนการสอนเนี่ยเราจะทำเป็น วันละ 2 วิชานะคะ เป็นภาคเช้าแล้วก็ภาคบ่ายนะคะ ช่องทางนะคะในการส่งงานหรือใบงานเนี่ย จะใช้วิธีการถ่ายรูปนะคะ แบบหัดหรือว่าใบงานที่นักเรียนทำแล้วก็ส่งมาทางช่องทาง LINE นะคะ กรณีที่ผู้ปกครองไม่มี LINE นะคะ ก็ให้ใช้วิธีการประสานงานนะคะ โดยประสานกับคุณครูประจำชั้นได้ตลอดเวลานะคะ จะใช้โทรศัพท์ก็ได้นะคะ ในโอกาสนี้นะคะ ทางโรงเรียนนะคะต้องขอขอบคุณผู้ปกครองทุกท่านนะคะ ที่ให้ความร่วมมือในการจัดกิจกรรมของโรงเรียนมาด้วยดีเสมอมานะคะ ก็ต้องขอขอบคุณมาณโอกาสนี้ด้วยขอขอบคุณค่ะ
สลามอะลัยกุม สวัสดีครับผู้ปกครองทุกท่าน วันนี้ก็เป็นโอกาสดีที่ทางโรงเรียนบ้านโคกตาจะได้มาพบปะ กับผู้ปกครองในรูปแบบใหม่ นะครับก็เนื่องด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อ ไวรัส 19 นะครับมีความรุนแรงอย่างต่อเนื่องดังนั้นทางโรงเรียนต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของนักเรียนครูและบุคลากรทางการศึกษาตลอดจน ผู้ปกครองทุกท่านนะครับสำหรับการเปิดเรียนในช่วงสถานการณ์แบบนี้ ทางโรงเรียนมีขั้นตอนและ มาตรการในการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 อย่างเคร่งครัด เช่นกำหนดให้นักเรียนครูและบุคลากร และผู้เข้ามาติดต่อนะครับ ทุกท่านต้องสวมหน้ากากอนามัย 100% มีจุดล้างมือมีการจัดวางแอลกอฮอล์สำหรับทำความสะอาดมือ นะครับมีการตรวจ อุณหภูมิของร่างกาย นะครับเป็นต้นแล้วก็ ทางโรงเรียนเอง นะครับก็มี มาตรการในการ คุมเข้มนะครับผ่านระบบ ไทยสต็อปโควิดนะครับของกระทรวงสาธารณสุขซึ่งมีทั้งหมด 44 ข้อด้วยกัน นะครับเดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะได้มานำเรียนให้กับ ผู้ปกครองได้รับทราบในช่วง ต่อไป นะครับในส่วนของการรับสมัครนักเรียนใหม่ ทางโรงเรียนบ้านโคกตาก็ยังเปิดรับสมัครนักเรียนอยู่นะครับทั้งที่อยู่ในเขตบริการ นอกเขตบริการนะครับหรือว่า ผู้ปกครองที่อยู่ ในพื้นที่ใกล้ๆโรงเรียนบ้านโคกตานะครับก็ ขอถือโอกาสนี้นะครับประชาสัมพันธ์ไปยังผู้ปกครองนะครับสามารถที่จะ นำบุตรหลานนะครับมาสมัครได้นะครับไม่มีวันหยุดราชการ นะครับ สำหรับในส่วนของการจัดกิจกรรมต่างๆนะครับที่มีการรวมตัวของนักเรียนนะครับเกิน 20 คนนะครับอย่างเช่นว่าการจัด กิจกรรมลูกเสือ นะครับในช่วงนี้ก็ทางโรงเรียนก็คงต้องงดกิจกรรมแบบนี้ไปก่อนนะครับจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายหรือว่า กลับสู่ภาวะปกติ นะครับสำหรับในส่วนของอาคารสถานที่ที่ทางโรงเรียนกำลังก่อสร้างนะครับก็คืออาคารเรียน 216 ล/57 ก นะครับอาคาร 3 ชั้นใต้ถุนโล่งซึ่งมีทั้งหมด 16 ห้อง คาดว่าจะแล้วเสร็จตามสัญญาวันที่ 31 มกราคม 2565 คิดว่าในปีการศึกษาหน้านะครับและโรงเรียนบ้านโคกตาก็คงจะมีความพร้อมมากยิ่งขึ้น นะครับ จะมีอาคาร เพิ่มขึ้น จะมีห้องปฏิบัติการอะไรต่างๆ เพิ่มขึ้นอีกด้วย นะครับ สุดท้ายก็ต้องขอขอบคุณทางเทศบาลตำบลปะลุรูนะครับ ที่ให้ความร่วมมือกับทางโรงเรียนมาด้วยดีมาตลอด ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ อาหารเสริมนม และเงินโครงการอาหารกลางวัน นะครับ ขอขอบคุณทุกภาคส่วน นะครับ ที่ให้ความร่วมมือในเรื่องของกิจกรรมต่างๆ แล้วก็ขอขอบคุณผู้ปกครองทุกท่านนะครับ ที่ให้ความไว้วางใจส่งบุตรหลานของท่านเข้ามาเรียนที่โรงเรียนบ้านโคกตาของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ คงต้องจบการนำเรียนให้กับท่านผู้ปกครองเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณครับ